ที่โกนหนวดไฟฟ้านะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาเพียง สี่สิบ เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เป็นช่วง flash sale นะครับสำหรับที่โกนหนวดตัวนี้นะครับ ผมใช้มาแล้วประมาณ ห้าหก เดือนนะเพื่อนๆนะ อยากจะบอกว่ามันใช้งานดีแล้วก็มันทนดีจริงๆนะครับเพื่อนๆ เป็นที่โกนหนวดขนาดเล็กพกพาง่าย เวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ เราไม่ต้องพกที่โกนหนวดหรือว่าโฟมโกนหนวดแล้วนะ สามารถใช้ที่โกนหนวดนะครับโกนกันได้ทันทีเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับเขาแถมสายชาร์จมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ผ่านมาเจอไลฟ์นี้นะครับผมลองเข้ามาดูกันก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะราคามากกว่านี้ถ้าผมซื้อตอนเมื่อก่อนนี้จะรู้สึก หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้า นะ ตอนนี้เป็นช่วง flash sale ลดยิ่งใหญ่ส่งท้ายเดือนของเดือนนี้นะครับ ในราคาเพียง สี่สิบ เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ราคาดีๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้กันแล้วนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือนะครับ สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาเราจะโกนหนวดนะครับ ก็แค่หยิบขึ้นมานะครับ กดสวิตช์แล้วก็โกนหนวดกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับนอกจากที่จะใช้โกนหนวดนะครับ ก็ใช้โกนอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เอ่อ อย่างเช่นขนรักแร้นะครับ ขนหน้าแข้งเป็นต้นครับ สำหรับพิกัดอยู่ในตะกร้าไปจัดกันได้เลยครับ เวลาที่เพื่อนๆจะชาร์จนะครับ ชาร์จง่ายๆเลยนะครับ เพียงใช้นะครับหัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ ขนาด ห้า โวลต์นะ เอาไปชาร์จกันได้เลยครับ